สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Catch5 IT ครับ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้นะครับ Xiaomi หมีงอก วันนี้หมีงอกอะไรครับวันนี้
เอ้าตัวเองเอามาเองไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ครับ ส่วนมาก Xiaomi หมีงอกก็ต้องเป็นพี่เอกอยู่แล้ว ใครๆก็รู้
อื้อหือทุกทีเลยอ่ะ
มีอะไรงอก มีอะไรงอกมา
อ่ะ
โอ้ยนาฬิกาอัจฉริยะแน่นอนครับ วันนี้เรามีงอกเข้ามานะตัวเลขอย่างนี้นาฬิกา มีนาฬิกาเหรอฮะ
เนี่ยเหรอ
เออ
เอาดีๆ
เอาดีๆหมายความว่าไง
เออดูดี
อ๋อ เฮ้ยมันมีตัวเลขแต่เป็นอุณหภูมิ
ๆเออ
อย่าบอกนะ ว่ามันเป็น
อ่ะ
เครื่องวัดเหรอ thermo เหรอ นี่คืออะไร
อันเนี้ยมันเป็นเครื่องวัดอุณหภูมิ
อ่า
เออและ ข้างล่างใช่
มันเป็นนาฬิกาได้ด้วย ฮะ
ข้างล่างเป็นเครื่องวัดความชื้น
อ้าวแล้วนาฬิกา
ใช่แต่คราวเนี้ยผมซื้อมาผมก็จะเป็นนาฬิกา
อ้าว
แล้วผมก็บอกคุณก็ว่าเป็นนาฬิกา
ตกลงมันไม่ใช่นาฬิกา
ไม่ใช่
งานเข้าแล้ว แต่ว่าจริงๆแล้วมันมีประโยชน์ของมันก็คืออะไรก็คือวัดความชื้นนะครับ
เออ
มันมีถ้ามองเอ้ยมันแค่เครื่องวัดความชื้นมันจะมีประโยชน์อะไร จริงๆมันมีประโยชน์นะ เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอยู่ในกลุ่มเขาเรียกว่า IoT เขาเรียกว่า Smart Home ของในส่วนของ
ใช่
Xiaomi นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วมันสามารถนำไปใช้งานก็คือวัดอุณหภูมิในห้องนะครับ อากาศต่างๆ
ใช่
แล้วก็ไปสามารถใช้ร่วมกับ IoT แหละ ก็คือเหมือนว่าสมมติว่าห้องนี้อากาศมันร้อนไป ระบบแอร์จะทำงานหรือเซ็นเซอร์ต่างๆ แต่ว่าวิธีการใช้งานใช้ยังไง
แกะเลยแกะเลย
เออ
เออพี่ก็พูดยาวอะแกะแกะก่อนเลย
อ่า เริ่มต้นดีไซน์เป็นยังไงก็มันนั่นดีไซน์เมื่อกี้มันโอ้โหก็เล็กนะ
นะฮะ เออ อันเนี้ยแบตเตอรี่เขาไม่ได้แถมมานะ
อืม
อ่าฮะ
โอ้ซื้อของยังไม่แถมแบตเตอรี่ให้เลยเหรอ
แล้ว ใช่เราต้องซื้อเองด้วย
อืมน่าสงสารนะ
แบตเตอรี่แบตเตอรี่เบอร์
เบอร์อะไรฮะ
อ่าฮะ กำลังดูอยู่
โอ้โหมองไม่เห็น <laughs> อายุมาก
2032
ออกงวดนี้เลยฮะ
ใช่ออกวันนี้เลย อันนี้คือดีไซน์เขา
อ๋อดีไซน์เขา
อ่าฮะเหลี่ยมเหลี่ยม
เหลี่ยมๆนะ เท่ากันหมดเลย
ใช่ แล้วก็มีอะไร manual
โอ้โห
ขอโทษนะอุปกรณ์แค่นี้โอ้โห
แมนนวลมันเยอะใหญ่
มันเยอะจังวะ
<laughs> เออ หนามาก
โอเคหลายภาษาหลายภาษา
อ๋อ หลายภาษา
หลายภาษา
มีแต่ไม่มีภาษาไทยหรอก
อ่ะ เออ แกะไงเนี่ย
เออ แกะ
อ๋อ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 เห็นละเห็นละ
อ่า
อ่า
ที่เปิดฝา
ใช่ที่เปิดฝามึงเอาที่เปิดขวดมา
เอาไม่ใช่ละ อ๋อ แกะออกมา
อ่า แกะออกมา
ปุ๊บ
อ๋ออ่ะ
อุ้ยเขามีที่เขาเรียกว่าป้องกันแบตเตอรี่ด้วยนะ ถ้าเกิดไม่มีแบตก็เขาใส่ไว้
เออ
อ่ะ
ใช่ไม่มีตังค์ไง
อืม
<laughs> ไม่แบบไม่มีตังค์
แล้วปิดลงไป
เออแล้วด้านไหนอะ
เออ สังเกตดูดีๆนะ คือมันทำเป็นเหลี่ยมเท่ากันทุกด้านไง ก็เลยไม่รู้ว่าด้านไหน
ใช่ อ่า
เรียบร้อย
ถ้าปิดลงก็เสมอกันก็โอเคถ้าปิดไม่ลงก็
อ๋อนี่
แค่นี้เลยตอนนี้อุณหภูมิห้อง
แค่นี้เลยจริง
ไหนบอกเปิดแอร์25
ๆเออทำไมรู้สึกร้อนอ๋อมันโดนไฟไง
เออ โอ้ยไฟแค่ดวงเท่าไหร่เองดวงแค่เนี้ยดวงพระจันทร์
อ๋อ นี่แล้วมันปรับอะไรไม่ได้เลยเหรอเฮียมีปุ่มกดอะไรไหม
อ้าวก็เห็นวันนั้นผมให้คุณก๊อฟไปเล่นแล้วคุณก๊อฟต้องบอกผมแล้วมันต่อเลยนะผมมาได้แค่นี้ละ
ไม่มีปุ่มกดด้วย
ใช่มันไม่มีปุ่มกดเลย แต่เดี๋ยวก่อนนะ
เอ๊ะอันนี้ที่บอกว่ามันใช้กับ smart home ได้รู้สึกมันต้องใช้กับแอปพลิเคชันนะ แต่ว่าวัสดุก็โอเคนะถ้าบอกว่าเป็นพลาสติกโอเคนะไม่เก็บ
เดี๋ยว ใช่ น้ำหนักเล็ก
อืม
สงสัยเราต้องเอาเครื่องชั่งน้ำหนักนะฮะ มาไว้ในห้องบ้างละ
อันนี้ต้องบอกว่าใครที่เกิดไปซื้อมาจะใช้งานนะครับต้องใช้งานควบคู่กับแอปชื่อว่า Xiaomi ก็เรียกของมัน Xiaomi Home นะ
มีโฮมมีโฮมมีหอมมีหอม
Mi Home Home Home
มี หอมแล้วกันอ่ะ
เออ มีหอมนะตกลงหิวข้าวใช่ไหมเนี่ย
เออ หิว <laughs> นี่มีโฮม
Mi Home นะครับแล้วก็
คุณจะต้อง ทำ account ของเขาให้เรียบร้อยก่อน
กด นะครับพอคุณสมัครเรียบร้อยนะครับก็เห็นเครื่องหมายบวกข้างบนไหม
อันนี้ใช่ไหม
กดเข้าไปครับ กดเข้าไปปุ๊บเจอเลยไหมฮะ
เออนี่ไงนี่ไงข้างบนข้างบน
ซึ่งอันนี้มันใช้การเชื่อมต่อแบบบลูทูธนะครับก็คือมันเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนโดยตรงนะครับกดเข้าไปเลยเลยครับ
กดเลยกดเลย
พอเชื่อมต่อปุ๊บเนี่ยให้ดูการทำงานครับสักครู่มันก็จะลิงก์เข้าไปนะครับ ลิงก์เข้าไป
เออ ต้องวางข้างบนเหมือนในรูปไหม
ไม่ต้องนะไม่ต้อง
<laughs> โอ้ โปรดเปิดบลูทูธโทรศัพท์มือถือและเข้าใกล้ชิดอุปกรณ์
เรียบร้อย
อ่ะผมขออนุญาตเช็คก่อนผมว่าผมเปิดเลยนะ
คือเขาให้แตะ นะครับ ทำการเชื่อมต่อเนี่ยเรียบร้อย
เรียบร้อยโอ้เสร็จสิ้น
เสร็จสิ้น พอเสร็จสิ้นแล้วปุ๊บโยนครับโยนตัวนี้ออกไป
living room เลือกห้อง living room แล้วกัน
ก็คือสามารถเลือกห้องคือจริงๆแล้ว ตามหลักของเจ้าตัวนี้นะฮะจริงๆทาง Xiaomi เนี่ยเขาออกแบบมาเหมือนกับว่าเป็นอุปกรณ์เสริมไว้ที่ห้องแต่ละห้อง
โอ้นี่เขามีการตั้งชื่ออุปกรณ์ใหม่
ว่าจะกำหนดเป็นชื่ออะไร
ใช่ อ่ะเอาตามเขาแล้วกัน
นะครับ
โอ้โห แชร์ทุกอย่างเลย แชร์
แชร์
แชร์เฉพาะอุปกรณ์นี้ก่อน
แล้วใครจะเปียร์ฮะ แชร์
เอามือแรกนะ
เอามือแรกเลยนะ
ไม่ต้องแชร์ก็ได้
ไม่ต้องแชร์นะครับเพราะแชร์คนที่แชร์ก็คือมันต้องมี Account ของ Xiaomi นะครับ
เยอะเยอะ เยอะ
เรียบร้อย ซึ่งทั้งหมดที่ออกมาคุณก็จะได้
โอ้โห
การดู อุณหภูมิห้องความชื้นในห้องนะครับ
อืม
ผ่านแอปพลิเคชัน Xiaomi
แค่เนี้ย
Mi Home ครับแค่นี้นะครับ แต่ว่ามันมองอย่างนี้ฮะบางคนบอกเอ้ยมันแค่นี้เหรอมันมีประโยชน์แค่นี้หรือเปล่าจริงๆมันไม่มีประโยชน์แค่นี้ก็คือมันมีเรื่องของการวัดอุณหภูมิความชื้นใช่ไหมครับแต่มันสามารถนำไปต่อยอดกับอย่างที่ผมบอกว่า
เออเออ ใช่
smart home ในบ้านคือถ้าพูดถึงว่าเอาตัวนี้เป็นตัวตั้งไว้ในห้อง
เออ เออ
แล้วกำหนดว่าเฮ้ยถ้าอุณหภูมิสักอย่างที่พี่เอกบอกตอนนี้มัน28โอ้แสดง28นี่มันร้อนใช่ไหม
อุ๊ เขามีอัปเดตเฟิร์มแวร์ด้วยเหรอ
สามารถอัปเดตได้นะครับ
ไม่มีไม่มีไม่มีเพราะว่าเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดละ
ระวัง ก็คือ เราก็ตั้งไว้ว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยตั้งไว้ถ้าเกิดอุณหภูมิห้องนะครับ
ใช่
ถึงต่ำกว่า25ให้เปิดแอร์เปิดเครื่องปรับอากาศอันนี้ก็สามารถเข้าไปเซตในตัวของ
เออ
Xiaomi ได้
แน่ใจว่าเปิด25ร้อนเลยเนี่ย
อันนี้ไปทดลองไงทดลองนะครับ
อ๋อ
อันนี้ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับก็วันนี้มี Xiaomi มีงอกนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นตัวเครื่องวัด
ใช่
อุณหภูมิความชื้นในส่วนของอากาศในห้องนะครับ
ใช่
ซึ่งก็มีประโยชน์แหละราคาเท่าไหร่ครับพี่เอก
199 บาท
เฮ้ย ราคาโอเคนะ
เออถ้าผมจะราคาเป็นไหมเพราะว่าตอนซื้อหลายชิ้นมาก199 บาท
199 บาทถ้ามองเป็นอุปกรณ์ IoT นะครับก็ถือว่าคุ้มเพราะว่า
อืม
เนื่องจากถ้าเป็นอุปกรณ์ IoT เนี่ยจะราคาสูง
ใช่
ถ้าเป็นดูตัวนี้เซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ย
เพราะว่าไอ้ตัวเซ็นเซอร์เขาน่าจะอยู่ข้างหลังตรงนี้แหละนี่นี่นี่
นะครับ ซึ่งความแม่นยำหรืออะไรพวกนี้จริงๆเราบอกว่า
ตรงรูตรงเนี้ย
เราอาจจะยังไม่รู้ว่าความแม่นยำขนาดไหนเพราะเราไม่มีตัวเทียบแต่เรามองว่ามันมีประโยชน์ตรงที่ว่าเอาไปใช้ต่อยอดได้
สโมก ใช่
แล้วก็วัดได้
ต้องบอกก่อนนะเขา touch screen หน้าจอไม่ได้นะ
แล้วก็มันไม่ใช่นาฬิกานะ
เออไม่
เห็นปุ๊บมันเป็นนาฬิกาหรือเปล่า
อายว่ะ ทีแรกเขาจะเป็นนาฬิกาแล้วก็บอกอุณหภูมิเข้าใจอย่างนี้เลยนะ
<laughs> ก็คืออาจจะมีหลายคนที่เห็นเหมือนพี่เอกนะเพราะว่ามันมีนาฬิกาขนาดนี้จริงๆนะครับ
เออ เออ
แต่ว่าจริงๆแล้วก็ต้องยอมรับว่าอันนี้ไม่ได้ความผิดของ Xiaomi นะ เป็นความผิดของพวกเราที่อาจจะอ่านไม่ดีแต่ว่าซื้อมาแล้วก็ได้ใช้ประโยชน์ครับซื้อมาแล้วก็ได้ใช้ประโยชน์เอาละฮะถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้คลิปเราด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับถ้าชื่นชอบ Tech นิคดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามครับช่อง Catch5 IT แล้วก็มีอะไรเพิ่มเติมกับ Xiaomi มีงอกในครั้งต่อไปเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันครับ
คราวหน้าดูก่อนนะ ว่ามันเป็นอะไร
ทายซิใครเป็นคนซื้อมา <laughs> เอาละครับเดี๋ยวลากันไปแล้วแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ดูดีๆนะ ทุกทีเลยอ่ะ
ใคร
เกา <laughs>